สวัสดีคนดูที่ดูอยู่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น James Harden ให้ดูนะครับ ที่ผมเพิ่ง pre-order มา เมื่อกี้เลยเพิ่งได้มา3.5 ล้านดีใจมากครับ แต่ว่าได้กำไรมา500,000นะเขาขายแค่3 ล้านเองขายถูกๆแต่ว่าต่ออย่างนี้ก็น่าจะได้เห็นฮาร์เดนเงินล้นตลาดนะครับ โอ้ไม่กันไม่ได้โทษเพื่อน
Grabs the rebound with ease.
เอ้ยอุ้ย
This game went down to the wire.
เอาไง ดังไหม
He gets in the first points of the game.
เมื่อกี้เพื่อนไม่น่า steal เลยนะไม่เป็นไร ขอบอลหน่อยสวยเอ้ยทำไมมันกันทันอ่ะ
A forced shot and it hits the rim.
เฮ้ย step back โคตรไกล เอาแล้วทำไมผมมากันโกแบร์โอ้ขอโทษเพื่อนเฮ้ยแล้วผมไปพิมพ์ let's go team อะไรเนี่ย
That was a successful pick and roll right there.
อุ้ย pump fake oh my god โอ้ย
Your watch. It's game time.
เอ้ย แม่นมาก โกแบร์โกแบร์ดังได้เนี่ยเอ้ย center
Grabs the rebound.
สวยมากลิลายิงสืบ
Check your watch. Smart keeps knocking.
ลีลาดอะไรแจ๊บอุ้ย ยิงเลยเหรอ สวย
It's time for Lillard to take over. Is moving up the court.
โอ้ย สวยจัด สวยไหมโอ้ย
Takes the three.
เจมส์ฮาร์เดนนะครับ พีเลยพีเลย ตัวเก่งตัวเก่ง rebound รอบนี้เนี่ย rebound ได้นะ โอ้เขาไม่ อุ้ยสวย ยิงซึบ Dame Time สวยมากสวยมาก เอาไง ยิงไหม โกแบร์จ่าย เควินดูแลนเควินดูแลนเลี้ยงอ้าวหมุน ไม่ยิง เอ้ย ชิบหาย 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 โอเค ไม่ทันหรอก เอ้ย ขอโทษเพื่อน
Shot is unstoppable.
มาได้เวลากูหน้าแล้วเหรอฉันเองสวย มีโอกาสแล้ว
This game went down. He makes a quick step. He steps back to
กูหน้าหล่อๆไปซึบ
Took the contact.
โอ้โคตรเท่ฮาร์เดน buzzer beater
What a great game.
เฮียเท่เกิน ได้ไฮไลท์ได้คลิปได้หมดเลย field goal เราลงไป 67%ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าอย่างอื่นเราไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ก็จะเป็นไฮไลท์เพิ่มเติมของการเล่นเจมส์ฮาร์เดนนะครับใครอยากให้ผมใส่มาเป็นคลิปแบบคลิปแต่ว่ามันยาวๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าคนจะออกก่อนหรือเปล่า ผมกลัวคนออกก่อนก็เลยใส่คลิปสั้นๆมา ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามผมไว้นะครับ เพราะทุกๆคืนคุณจะได้เห็นคลิปของผมเด้งขึ้นมานะครับ ผมมั่นใจเลยว่าคุณน่ะต้องอยากเจอผมอีกแน่นอน เพราะงั้นติดตามไว้เลยนะครับ <laughs> อี ก็ตามนั้นนะครับ James Harden เป็นตัวที่เล่นสนุกนะ เล่นสนุกมากเลย step back ไกลแต่ว่ามันมี pattern ไม่ค่อยเยอะ หรือว่าแบบผมอาจจะเป็นแค่ R1 ก็ไม่รู้นะ ก็ใครมี James Harden แล้วเบื่อเบื่อแบบไม่อยากเล่นแล้ว เอามาปล่อยให้ผมได้นะครับ ผมรอซื้อต่อ3.5 ล้าน